สวัสดีค่ะกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายการลงคลิปวิดีโอไป สามถึงสี่ เดือนกันเลยทีเดียว คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการฝากครรภ์ของทรายนะคะที่เกาหลีนะคะแล้วก็ครั้งแรกของทรายที่ตั้งครรภ์นะคะต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่าทรายนะคะประจำเดือนไม่มาประมาณเดือนกว่าๆค่ะทุกคนทรายนะคะก็เลยให้โอป้านะคะ search ที่ตรวจครรภ์มาให้นะคะทรายตรวจทั้งหมดสองวันเลยนะคะการคลาดเคลื่อนเนาะวันถัดมานะคะทรายก็เลยให้โอป้า search หาโรงพยาบาลนะคะสำหรับการฝากครรภ์เนาะสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะให้โอป้าพามาค่ะสิ่งที่เราต้องพกมาด้วยนะคะคือ ไอ ดี card นะคะหากว่าใครไม่มี ไอ ดี card นะก็พกพาสปอร์ตมาได้เลยนะคะคลิปวิดีโอที่ทรายโชว์อยู่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอครั้งแรกนะคะที่ทรายซาวนะคะแล้วก็เจอหัวใจลูกอยู่ในท้องเนาะตอนที่ทรายรู้ว่าทรายตั้งครรภ์เนาะขึ้นสองขีดเนาะทรายก็มีความกังวลมากมายเลยนะคะแต่พอเราได้ยินเสียงหัวใจลูกเท่านั้นนะคะความกังวลมันหายไปเลยเนาะมีแต่ความเป็นห่วงเขาอยู่ดีๆก็มีสัญชาตญาณความเป็นแม่ขึ้นมาซะงั้นค่ะทุกคนหมอก็มีสั่งวิตามิน ดี สาม มาให้นะคะแล้วก็มีสั่งเป็นโฟลิกมาให้ทานเนาะกินอย่างละครั้งนะคะหนึ่งเม็ดนะพอเราตรวจเสร็จแล้วนะคะทางโรงพยาบาลนะคะเขาจะออกใบเอกสารมาให้เรานะคะเพื่อไปรับสิทธิ์หรือว่าดำเนินการทำสิทธิ์ต่างๆสำหรับการตั้งครรภ์นะคะวันถัดมานะคะไซค่อยป้าพามาธนาคารนะคะเพื่อจะมาทำบัตรนะคะเพื่อรับเงินนะคะสำหรับการตั้งครรภ์เนาะครั้งแรกที่ได้นะคะจะจ่ายอยู่ที่หนึ่งล้านวอนนะคะสำหรับค่ารักษาพยาบาลต่างๆนะคะทุกคนเสร็จจากธนาคารนะคะทรายก็ไปที่เขตของโอซานต่อค่ะทุกคนแนะนำทุกคนนะคะให้โทรไปที่เขตก่อนนะคะว่าเราจะได้สวัสดิการอะไรบ้างนะคะแล้วเราก็เข้าไปติดต่อได้เลยค่ะคลิปวิดีโอที่ทรายโชว์อยู่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นภาพอัลตราซาวด์ล่าสุดนะคะเป็นภาพอัลตราซาวด์ที่สิบหก week ค่ะทุกคนแต่ตอนนี้นะคะทรายท้องอยู่ที่สิบแปด week แล้วค่ะเดี๋ยวครั้งหน้านะคะจะมาโชว์ภาพซาวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนที่ยี่สิบ week นะทุกคนนะหากมีแม่ๆคนไหนนะคะที่อยากจะแนะนำทรายนะคะในเรื่องของการตั้งครรภ์ต้องทานอะไรบ้างหรือว่าต้องหาซื้อของอะไรแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะเนาะฝากเนื้อฝากตัวเป็นคุณแม่มือใหม่ด้วยนะคะทุกคนนะโอเคค่ะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ